ก็สวัสดีด้วยนะครับทุกคน คลิปนี้ครับก็จะเป็นคลิปสำหรับ แนวทางหวยลาวพัฒนานะครับนะ งวดที่แล้วนะครับก็ตามนี้ครับที่มันออก เก้าหนึ่ง ศูนย์หก ใช่ไหมครับ ก็ สิบสอง ชุดนะครับ ก็เข้าที่ ศูนย์หก ตรงๆนะครับ นี่นะ อ่ะนี่ ศูนย์หก ตรงๆนะครับ แต่ทีนี้ ปัญหาคือว่าผมเนี่ยไปเจาะตัวเลขชุดเน้นให้คือชุด นี้ใช่ไหมครับ มันผิด ผิดเพราะอะไรครับ เพราะสูตรที่สาม คำนวณได้เจ็ดกับแปดใช่ไหมครับ แต่ทีนี้ผลเนี่ยมันออกไม่มีเจ็ด แปดเลยนะครับ ก็เลย เจาะชุดเน้นให้ผิดนะครับ แต่ว่า สูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองเนี่ย เอามาจับคู่กันเนี่ย มันก็ยังมาที่สิบสองชุดนะครับนะ ประเด็นคือสูตรที่สามผิดใช่ไหมเอามันออกไปนะครับ ผมจะไม่ใช้เอาทิ้งไปเลยนะครับ ทีนี้ ก็มีสูตรใหม่มาเพิ่มเติมนะครับ อ่ะ มาดูนะครับ เอ่อ <coughs> แนวทางหวยลาวพัฒนาโอเคนะครับ ทีนี้เพิ่มเติมยังไงนะครับ อันดับแรกนะครับ เอาสูตรที่หนึ่ง สูตรนี้ใช่ไหม สูตรที่หนึ่ง กับสูตรที่สองมาจับเด่นกัน เอ้ยไม่ใช่มาจับเด่น จับคู่ จับคู่ตรงนี้นะ ก้อนนี้จับคู่มันก็จะได้เป็นตรงนี้ สิบสอง ชุด ใช่ไหมครับ ออก สี่แปด นี่นะ สี่แปด ออก สี่แปด ต่อมาครับ ก็จับคู่ เอาก้อนนี้จับคู่ ก็จะได้เป็นก้อนนี้ใช่ไหมครับ ได้ สิบสอง ชุดออกมาปั๊บ เราก็จะมาดูสูตรที่สาม สูตรที่สามคือสูตรไหน สูตรนี้ มันคือเลขวิ่งบนล่างนะครับ คำนวณได้ ห้า กับหก ห้า กับหก เราก็จะมาดูว่าไอ้ชุดที่ติดห้ากับติดหกเนี่ย จะมีชุดไหน ก็จะมีแค่ตรงนี้ใช่ไหม ที่ติดห้า อ่า หกไม่มีก็ตัดทิ้งไปนะครับ มันออก อะไรครับ นี่มันออก ห้าเก้าห้าศูนย์ ห้าเก้าห้าศูนย์ มาบนล่างนะวันนี้ โอเคนะครับ ต่อมาเหมือนเดิม จับคู่สูตรที่หนึ่งสูตรที่สองจับคู่ ก็จะได้ สิบสองชุดออกมาครับ เลขวิ่งบนล่างได้เก้ากับศูนย์ใช่ไหม อืม ก็คือ ตรงนี้ ได้เก้าศูนย์ ก็จะเป็น ตรงนี้ เดี๋ยวผมเขียนให้ อ่ะ ก็จะเป็นตรงนี้ใช่ไหมครับเหลือแค่นี้ ออกศูนย์เก้าตรงนี้นะครับ อืม ทีนี้ต่อมาเหมือนเดิมก็เอา สูตรที่หนึ่งสูตรที่สองจับคู่ตรงนี้ ได้สิบสองชุดออกมานะครับ แต่ทีนี้ผมมีสูตรที่สี่มาเพิ่มเติมเห็นไหมสูตรที่สี่ มันเดินแล้วไอ้ตรงนี้ยังยังไม่เดินนะสูตรที่สี่แต่นี่มันเดินแล้วนะครับ อันดับแรกเอาสูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองนะ ก่อนนี้จับคู่ จับคู่กันไปก่อนได้ที่สองชุดปั๊บนะครับทีนี้เรามาดู สูตรที่สาม กับสูตรที่สี่เป็นสูตรวิ่งบนล่างนะครับ ก็คือก้อนนี้ มันชนที่เลขสี่ใช่ไหมนี่นะชนที่เลขสี่ แปลว่างวดนี้มันเด่นที่สี่เดี๋ยวผมมาร์กไว้ให้ อ่ะเด่นที่สี่ เราก็จะเราก็จะมาดูที่สิบสองชุด ชุดไหนติดสี่ ก็จะมี แค่ สามชุดนี้ใช่ไหมที่ติดสี่ มันออก อะไรห้าสี่ ตรงนี้ห้าสี่นะครับ อ่ะ ใช่ไหมครับเห็นความแตกต่างไหม อันนี้สูตรที่สี่ยังไม่เดิน นะครับแต่ แต่ที่เน้นได้มันเน้นได้ตรงนี้ใช่ไหม กรอบสีแดง กี่ชุดล่ะ เออหกชุดใช่ไหมแต่ทีนี้พอมีสูตรที่สี่มาเพิ่มเติม มันจะเหลือแค่สองชุด เอ้ยสามชุด นะอันนี้คือข้อดีนะครับ ต่อมานะครับก็เอาเหมือนเดิม สูตรที่หนึ่งสูตรที่สองจับคู่ ก็จะเป็นตรงนี้ นะครับสิบสองชุดปั๊บ สูตรที่สาม กับสูตรที่สี่เอามาชนเด่น งวดนี้ชนที่เลขหกใช่ไหม อ่ะชนที่เลขหก ก็มาร์กไว้เลยชนที่เลขหก นะครับ ชนที่เลขหกเราก็มาดูซิ ในสิบสองชุดไหนติดหกก็จะมีแค่ ตรงนี้ ใช่ไหม ที่ติดหก นะครับ มันออก ศูนย์หกนะงวดที่แล้ว ออกศูนย์หกนะครับ ตรงนี้ศูนย์หก อ่า นะครับ ทีนี้ก็มาถึง งวดวันนี้แหละวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ นะครับแล้วก็มาเริ่มจากสูตรที่หนึ่ง สูตรที่หนึ่งถ้าใครยังจำได้นะครับก็ตรงนี้ บวกกันเป็นเก้า ตรงนี้ นะเก้า แปดบวกเก้าเป็นสิบเจ็ดมันก็คือเจ็ดตรงนี้นะครับ เอาผลลัพธ์ก็คือเก้ากับเจ็ดบวกกันใช่ไหม มันก็จะเป็นสิบหก สิบหก สิบหก มันก็คือหก หกบวกสองเป็นแปดบวกสอง เป็นศูนย์ อ่ะ สูตรที่หนึ่งได้ออกมาแล้ว หกแปดศูนย์ตรงนี้สูตรที่หนึ่ง นะครับ อ่ะต่อไปสูตรที่สอง สูตรที่สองก็จะเป็นตรงนี้ หนึ่งบวกศูนย์ ได้หนึ่ง ศูนย์บวกหกเป็นหก นะครับเอาผลลัพธ์ออกมา ผลลัพธ์บวกกันก็จะเป็นหนึ่งบวกหก ได้เท่ากับเจ็ดใช่ไหมอ่ะเจ็ด บวกหนึ่งแปดบวกหนึ่งเก้าบวกหนึ่งเป็นศูนย์ ได้ตัวเลขออกมาสี่ตัวก็คือเจ็ดแปดเก้าศูนย์ ตรงนี้สูตรที่สองนะครับ ต่อไป สูตร ที่สาม นะ สูตรที่สาม ตัวเลขที่ใช้มาบวกกันก็จะเป็นตรงนี้ นะครับแปด บวกเก้า บวกหนึ่งสองครั้ง เขียนตัวเลขออกมาก็จะเป็นตรงนี้นะครับแปดบวกเก้าบวกหนึ่งสองครั้ง คำนวณตัวเลขออกมาได้เท่ากับ สิบเก้า อ่ะ มันก็คือเก้า เก้าบวกหนึ่ง เป็นศูนย์ ได้ตัวเลขออกมาเก้าศูนย์นะครับ ต่อไป สูตรที่ สี่นะ สูตรที่สี่ ก็จะเป็นตรงนี้ หนึ่ง บวกหก หนึ่งบวกหกเป็นเจ็ดใช่ไหมครับ เจ็ด บวกสามเป็นศูนย์ ได้เจ็ดศูนย์ ตรงนี้ <coughs> นะ อ่าทีนี้ทั้งสี่สูตรคำนวณเสร็จแล้วนะครับ ลำดับต่อไปนะก็จะเป็นการ เอา สูตรที่หนึ่ง กับสูตรที่สอง มาจับคู่กันก่อน ตรงนี้นะ ก็จะได้เป็นตรงนี้ สิบสองชุด ใช่ครับ พอจับคู่ได้สิบสองชุดปุ๊บ เราก็มาดูสูตรที่สาม กับสูตรที่สี่ตรงนี้ใช่ไหมมันเป็นสูตรวิ่ง บนล่าง ตรงที่เลขอะไรครับเลขศูนย์นะ วันนี้ตรงที่เลขศูนย์เอามาหักไว้ ตรงกันที่เลขศูนย์แปลว่างวดเนี้ยมันเด่นศูนย์ แล้วก็มาดูซิว่าเฮ้ยในสิบสองชุดเนี่ยชุดไหนไม่ติดศูนย์ อ่ะดูด้วยตาเปล่าก็รู้แล้วนะ ชุดนี้ใช่ไหม ที่ติดศูนย์ นะครับส่วน ที่เหลือ ที่เหลือฝั่งนี้ นี่ ก็เป็นตัวรองลงไปนะครับ ตัวรองลงไปนะชุดเน้นก็จะเป็น กรอบสีแดงนี้ ที่ติดศูนย์ ศูนย์หกเอ้ยไม่ใช่ศูนย์หกศูนย์แปดศูนย์ศูนย์ศูนย์ ศูนย์เก้าศูนย์แปดศูนย์เจ็ดนะครับ ย้ำนะครับตัวที่เด่นคือกรอบสีแดงนะ อืมก็จะได้ตามนี้นะครับส่วน วิ่งรูด สายวิ่งรูด ดูจากสูตรและผมให้เป็น อะไรดีเป็นศูนย์นะ วิ่งรูดบนล่างนะอืม วิ่งรูด <coughs> วิ่งรูดบนล่าง อืม อ่าโอเคนะครับ สายวิ่งรูด งวดนี้ นะครับ ไฟไปที่เลขศูนย์นะครับนะ เพราะว่าสูตรมัน มันชนกันที่เลขศูนย์นะครับ นะโอเคนะครับ ก็ชัดเจนนะครับงวดนี้วันที่ยี่สิบสี่ก็คือวันนี้แหละวันจันทร์นะครับ ทีนี้ <coughs> จากสูตรมันได้ตามนี้นะครับถ้า ความรู้สึก ย้ำนะว่าความรู้สึกส่วนตัวนะ ถ้าดูผมดูแล้วเนี่ยจาก จากชุดเน้นเนี่ยชุดนี้ใช่ไหม กรอบสีแดงนะ ความรู้สึกผมถ้าศูนย์ศูนย์เนี่ย ผมขอตัดออกไม่เอานะ ถามว่าโอกาสมาไหมมานะครับเพราะว่าไม่มีใครรู้หรอกว่ามันจะมาตัวไหนนะครับ แต่ว่าถ้ามันมาตัวเนี้ยศูนย์ศูนย์เนี่ยโอ้ ถือว่าดวงสวยจริงๆนะออกไข่สองลูกนะครับ นะ อ่า ตัวเลขที่ผมชอบในวันนี้นะจากการคำนวณนะก็จะมีตัวนี้ หกศูนย์ ศูนย์เก้า นะครับ หกศูนย์ศูนย์เก้า อืม ตัวไหนอีก <coughs> แล้วก็ ศูนย์ อืมนี่แหละผมชอบสองชุดนี้แหละ นะครับ ส่วนตัวนะชอบศูนย์หก ศูนย์เก้านะครับ นะโอเคนะครับก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืมนะ กลับตัวไว้ด้วยนะครับชุดเน้นนี่นะกลับตัวไว้ด้วยนะครับเผื่อว่า มันออกตัวกลับจะได้ไม่ต้องมาเสียดายทีหลังนะครับ นะ โอเคนะครับหรือว่ามันจะออกตัวเดิม ตัวเดิมมันออกอะไร ออกตรงนี้ใช่ไหมศูนย์หกใช่ไหมตัวเดิม ไม่แน่นะครับมันอาจจะออกตัวเดิมก็ได้นะ วิ่งรูดงวดนี้ ฟันไปที่เลขศูนย์นะครับ โอเคก็ให้เวลาแคปหน้าจอสักแป๊บหนึ่งหรือถ่ายรูปนะ ไว้ไปเป็นแนวทางนะครับ โอเคนะครับทุกคนก็วันนี้ ก็ ขอให้ตัวเลขมันเข้านะครับจะได้ถูกจะได้ถูกหวยลาวพัฒนากันนะครับในวันนี้นะครับ โอเคคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงประมาณเท่านี้นะครับทุกคนนะ ก็เสียงก็อาจจะแปลกๆนะเพราะว่า เออมันมีเสียงรบกวนค่อนข้างที่จะเยอะนะครับนะ ก็แต่ก็ไม่ลืมที่จะมาลงแนวทางให้นะครับ ก็ค่อยมาเจอ กันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ